สวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่ติดตามช่อง Popklin นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ พายุฝนตกเรื่อยๆเลยนะคะ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ อย่าตากฝนกันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นหวัด มาถึงคลิปจบแล้วนะคะ จบทริปเขาตะแบกในครั้งที่สองนะคะ ของการมาเยือนเขาตะแบกนะคะ วัดป่าบ้านเรา ก็ไม่ใช่ป่านะคะ เจริญแล้ว พอเราเดินลงบันไดมาจากโบสถ์ด้านบนนะคะ ก็จะมาเห็นด้านล่างนะคะ ก็จะมีหลวงปู่ทวดหลวงพ่อโต แล้วก็จะมีเนี่ยบ้านนะคะ บ้านทรงไทยบ้านเล็กๆนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ ก็น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีกระต๊อบกระหน่ำนะคะ ให้ได้นั่งพักนะคะ แล้วพอเราเดินลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเจอต้นเฟิร์นนะคะ เป็นเส้นทางธรรมชาตินะคะ
ที่เรามาถ่ายรูปครั้งแรกนะคะ
นี่ก็จะเจอโขดหิน
นี่ รากไม้นะคะ พันกับโขดหินนะคะ เป็นธรรมชาติที่งดงามมาก กำลังชื่นชมธรรมชาตินะคะ อย่าเบื่อนะคะ ก็
สังเกตนะคะจะมีน้ำฝนชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ
ที่เป็นต้นกระบอกที่เราถ่ายรูปนะคะ โอ้ยกระบอกตายหมดแล้วนะคะ
ธรรมชาตินะคะ แบบงดงามนะคะ
ต้นอะไรนะคะ
ช่วงนี้นะคะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ
ใช่ต้นกระบอกไหมคะ
ที่เราเห็นนะคะเป็นต้นบุกนะคะต้นบุกนะคะไม่ใช่ต้นกระบอกนะคะ
ต้นกระบอกนะคะตายแล้วนะคะ โอ้โหนี่ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติของหอยทาก เห็นไหมธรรมชาติของหอยทากนะคะ นี่ มีหอยลูกด้วยนะคะ หอยลูกหอยแม่นะคะ ธรรมชาติของหอยทาก
วันนี้นะคะเราเดินวนรอบเขาเลยนะคะเราขึ้นทางบันไดนะคะ
เวลาขากลับเราลงทางนี้ค่ะขาขึ้นเราขึ้นทางนี้นะคะ
แล้วก็วน
เราจะมานับนะคะว่า
รอบลงมาทางธรรมชาตินะคะ
กี่ขั้นนะคะ
ก็
เราเลยลองขึ้นมาดูว่า
เหมือนวนรอบภูเขาเลยนะคะ
อยู่ท่ามกลางยอดไผ่นะคะ สวยงาม โอ้เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเขาทำพิธี หล่อทองพระโสธรนะคะ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติของต้นไผ่ ที่สวยงามมาก ซิ่งมากเลยนะคะ ต้นเฟิร์น โอ้โหวันนั้นที่เรามานะคะ มันแบบว่า ยังไม่ใหญ่นะคะ วันนี้นี่นะคะ โอ้โห นี่นะคะ โตแล้วนะคะ แล้วก็สวยงามมากนะคะ ว้าว Amazing ธรรมชาติประเทศไทย นี่นะคะ ธรรมชาติประเทศไทยนะคะ นี่ ต้นเฟิร์น สวยงามนะคะ จะสวยงามตอนหน้าฝนนะคะ เพราะว่ามันจะโตนะคะ สวยงามมาก นี่ ดูชัดๆนะ ดูชัดๆนะคะ ช่วงหน้าฝนนะคะ ธรรมชาติงดงามมากนะคะ นี่ เห็นไหมใบใหญ่แล้วด้วย ว้าว Amazing ปลวกนะคะ ปลวกเดินกันไปเลยนะคะ นี่ เมื่อกี้เราไม่เห็นเลยอะว่ามีปลวกเดินด้วย ขึ้นเรายังก็ไม่รู้ นี่ Amazing ธรรมชาติไทยแลนด์ สวย สวยงาม สวยงาม เอาไปปลูกที่บ้านนะคะ Amazing ก้อนหินประเทศไทยนะคะ ใหญ่มาก นี่ สูง
ไปเลย มันจะร่วง มันจะลื่นล้ม เดินดีๆนะ
โอเคไหม โอเคครับ เป็นธรรมชาติข้างทางนะคะ ธรรมชาติข้างทาง
จุดนี้นะคะ ใครๆก็บอกว่าสวยนะคะ เป็นธรรมชาติที่สร้างสรรค์มาได้อย่างลงตัวเลยนะคะ เราจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ สังเกตนะคะ ใบไม้ชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ เพราะมีฝนปรอยๆลงมาตลอดเลยนะคะ เรานะคะต้องเอาตัวเราเองนะคะ ไปอยู่กับธรรมชาติบ้างนะคะ เพื่อสัมผัสกับอากาศที่ดีนะคะ กลิ่นหอมใบหญ้าต้นหญ้านะคะ จะทำให้เราสดชื่นขึ้น มาถึงต้นไผ่นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่า โอ้โห หน่อสูงมากเลยนะคะ แตกหน่อสูงเลย ลำต้นตรงนะคะ สวยตรงไหนนะคะ สวยตรงที่มันมีไม้เลื้อยนี่นะคะ นี่ไม้เลื้อยเนี่ยนะคะ นี่ที่เราจับเนี่ยนะคะ เป็นเถาวัลย์นะคะ เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ก็เนี่ยค่ะ เพราะเถาวัลย์นะคะ มันคดเคี้ยวนะคะ ก็จะพันไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามนะคะ เป็นธรรมชาติ ก็จะถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะคะ ถ่ายรูปกับต้นไม้ใบหญ้านะคะ ก็เซลฟี่ไปเรื่อยๆนะคะ ถ่ายรูปกับธรรมชาติ ริมทางเดิน ต้นไผ่นะคะกำลังงดงามสวยมากเลยนะคะ เขียวชอุ่มชุ่มชื่นเลยนะคะ ก็ แตกหน่อ แตกใบเขียวขจีสวยงาม สวยงามนะคะ นี่นะคะพาสไปนะคะ ก็จะเห็นต้นไม้เขียวชอุ่มร่มรื่นนะคะ ต้นเฟิร์นสองข้างทางเขียวขจีมากมาย ตรงนี้นะคะเป็นจุดไฮไลท์มากเลยนะคะ ใครมาเห็นนะคะก็ชอบนะคะ จะต้องหยิบมือถือมาถ่ายรูปกันทุกคนเลยนะคะ เป็นต้นเฟิร์นนะคะ เล็กๆมากมาย เขียวขจีสวยแบบเหมือนเป็น ตะไคร่น้ำนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เป็นต้นเฟิร์นนะคะ ต้นเฟิร์นเล็กๆ เนี่ย ตอนนั้นที่เราไปเดินนะคะ มันก็ยังไม่โตนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มโตแล้วก็เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็เริ่มที่จะโตแล้วนะคะ ถ้าเราไปเดินอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเรากลับไปดูอีกทีหนึ่งอ่ะ อีกช่วงหนึ่งนะคะ จะต้องเป็นต้นใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ช่วงต้นเล็กๆนะคะกำลังน่ารักเลยนะคะ เราก็ จะถ่ายให้ดูนะคะ ดูนะคะ น่ารักขนาดไหนนะคะ นี่ความน่ารักของต้นเฟิร์นนะคะ ความน่ารักของธรรมชาตินะคะ ที่สวยงามนะคะ ก็ จะ แบบธรรมชาติสร้างสรรค์มานะคะ ก็ไม่มีใครจะไปทำได้นะคะ มันเป็นความงามของธรรมชาตินะคะ ก็นี่เราก็เดินลงมาแล้วนะคะถึงสะพานสีขาวนะคะ
ตรงนี้นะคะหมอกนะคะกำลังสวยเลยอะ
ก็จะมีหมอกเมฆนะคะ ก็
เป็น
เป็นหมอกเมฆนิดหน่อยนะคะมีเมฆฝนนิดหน่อยแล้วก็
ชมวิวนะคะมีเมฆหมอกกำลังสวยงามเลย
ที่เราไปเดินนะคะก็จะมีฝนปรอยๆนะคะ
ตอนนี้ไม่มีแดดนะคะอากาศร่มรื่นนะคะเหมาะสำหรับ
ก็ฝนไม่ตกนะคะ
การเททองหล่อมากเลยนะคะ
ก็กำลังเดินเลยนะคะ ก็เดินแล้วก็ไม่ร้อน เดินเย็นสบายนะคะ
เหมาะสำหรับการเททองหล่อหลวงพ่อโสธรมากเลยนะคะ
ดีค่ะ ชอบมากเลย เพราะว่าทำให้เราเดินได้ไกลนะคะ ไม่ร้อนด้วยนะคะ ก็ ลมลื่นมากนะคะ ก็จากตรงนี้นะคะที่เราถ่ายนะคะ ก็จะเห็นอ่างน้ำนะคะ อ๋อ อ่างน้ำที่ไหนเนาะ อ่างน้ำหนองค้อนะคะ นี่ ก็จะเห็นอ่าง วันที่เราไปนะคะ เป็นวันที่เขาเททองหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ ก็จะมีงานอยู่นะคะ พิธีเททองหล่อนะคะ ก็จะเริ่มบ่าย 2นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เที่ยงกว่านะคะ เที่ยงครึ่งก็ นี่ก็จะเห็นภาพว่า ผู้คนก็เริ่มมานั่งกันแล้วนะคะ แต่เรานะคะคงจะกลับก่อนนะคะ เพราะว่า เราติดธุระนะคะ จบสำหรับคลิปนี้